อยากได้เบาะใหม่ให้มันเตี้ยลงมาหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถ ใช้งาน ให้เตี้ยมาหน่อย เตี้ยลงมาหน่อย เนี่ย ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง Jan m.5 อีกเช่นเคยครับ วันนี้ เราได้ทำการสั่งของมา สั่งของมาส่งมาสั่งเบาะไว้ นี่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  นะ สั่งเบาะมานี่เบาะเดิม มันสูงไหม มันสูงไปเราขี้เกียจเอาไปปาด สั่งเบาะเขามาเลยไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ อยากได้เบาะใหม่ให้มันเตี้ยลงมาหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถ ใช้งาน แล้วก็ ขนของก็เยอะ มีตะกร้ามี ผักมี ท้ายเอาไว้ให้ของเห็นไหม เดิมๆเลยเห็นไหม ก็เลยจะทำการเปลี่ยนเบาะจัดทรงใหม่ เดี๋ยว เปลี่ยนเบาะดูแล้ว จัดทรงใหม่ดูว่ามันทรงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ ถ้ามันยังไม่พอใจอาจจะลงอีกนิดหน่อย เดี๋ยวก็ เปลี่ยนเบาะก่อนอย่างแรกจัดทรงใหม่หน่อยหนึ่งเปลี่ยนเบาะ ไปเราไปเปลี่ยนเบาะกันก่อนไปไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เดี๋ยว unbox เลย ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย เดี๋ยวเปิดห้องกันไปอ้าวมาเราก็ มาเปิดกันนี่ เพิ่งส่งมาเลย อ่ะ นี่ เนี่ย บางมาหน่อย อ๋อมันยังดีเหมือนกันนี่ แจ๋วไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อที่ดังมาก แต่ก็ให้ได้เห็นไหมดูทรง ให้เตี้ยมาหน่อย นะ ไปเดี๋ยว เรามาลองใส่กัน จำดูนะทรงเดิม นะ เบาะนานา ไปเดี๋ยวเราไปใส่กัน อ่ะไม่รู้จะเห็นกันไหมนะ ขั้นแรกก็ นี่เปิดเบาะก่อนเลยดู ไขน็อตสองตัวนี้
Okay.
เห็นไหม ไขน็อตสองตัวนี้ออกก่อนเดี๋ยวเขาเปลี่ยน กล้องจะแข็งๆหน่อย น่าจะเป็นเบอร์สิบ นี่ ไขออกเลย อืม แค่สองตัวแค่นั้นแหละ อืม นี่ อ่ะออกมาแล้วเห็นไหม หน้าตึกเลยไหม เห็นไหมยังหน้าเลย ปึ๊กเลย อ่ะนี่ก็เบาะใหม่ ตรงมาวะ ดูดิ แกะก่อน โอ้ยตรงไหม นี่ นี่เราก็มียาง กันกระแทกสี่ตัว เห็นไหมดึงขึ้นมาดินี่ ก็ดึงขึ้นมา เอาของเก่าเปลี่ยนใส่ไปก็ได้นี่ มันก็ยัดลงไป เดี๋ยวขอยัดลงกัน เราไม่ใส่แหละ ยางกันลอง ไม่ใส่เพราะใส่มันค้ำ ยางสี่ตัวเนี่ย ถอดมาแล้วแต่ ลองใส่ไปแล้วมันใส่ไม่ได้ ใส่ได้แล้วแต่ปิดเบาะไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวก็ใส่แบบนี้เลยปิดแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวเราไป ใส่เบาะกันไป เห็นไหม ยางเยอะนี้ไม่ใส่ขี้เกียจใส่ เกียจซื้อ ใส่เหมือนเดิมเลยถอดมาไงใส่ไปงั้น นี่ยัดเข้าไป ให้สุด น็อตขันเข้าไปเลย นี่ ไม่มีอะไรยากง่ายๆเลย น็อตขันเข้าไป ง่ายโหเปลี่ยนแป๊บเดียวเอง ซื้อเปลี่ยนที่บ้านก็ได้โหประแจเบอร์สิบตัวหนึ่ง อืมนี่ขันตึงนะ บอกจะปิดยากหน่อยแต่กระดกนิดๆเพราะว่ามันเป็นของเทียม เห็นไหม คำนิดหน่อยช่างมัน นะมันจะบีบอยู่ นี่ ไง ทรงมันก็จะเตี้ยลงมาหน่อย เนี่ย ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ อ่ะ นี่ก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว ง่ายๆ สั่งบอกออนไลน์มาแค่นั้นเอง เปลี่ยนที่บ้านเอง ราคาไม่แพง อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วย วันนี้มาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย